น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพอกับซองนะเจ็บกันเด้เช่นเคยนะพี่น้อง มื้อนี้พามากินเมนูอย่างนะพี่น้องเอ้ยนี่ ผัดเผ็ดกะเพราเอ้ยผัดกะเพราพี่น้องพูดผิดพูดผิดผัดกะเพราพี่น้อง ผัดกะเพราถาดผัดเองเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อื้อหือใส่แบบผัดแบบเอาเผ็ดๆเนาะพี่น้องใส่กับเนี่ยมักแตงเนาะพี่น้องเขาอะมาเมนูรับลมหนาวพี่น้องกินกันเช้าๆลมวอยๆนะพี่น้องมาเด้อพี่น้องบ่าวงามสาวงามในเพจต่างประเทศนะมากินข้าวกันนะเจ็บกันเจ็บแซ่บคือเก่านะพี่น้องอื้อหือผัดอัญญะเลยเมีย อื้อหือเอาพี่น้อง อืม หืม อืม แตงกรอบแตงกอ่อนพี่น้อง ใส่กับผัดกะเพรา อื้อหือ อืมก็อร่อยพี่น้อง อืม เขาเอิ้นผักอย่างพี่น้อง ผักซีลาวอ่ะ อืม อืมหอม จานน่าไปหมก อืม ทำเอ็มแซฟเอ็มคือเกา อือหือ คือเกาพี่น้อง กินข้าวกินบ้านก่อนพี่น้อง เอาลูกอภัย เสียงอาจจะลงนะ อยู่กับลูกกับตา หาข้าวหาปลามากินกันในเจ้าวันนี้พี่น้อง อืมเดี๋ยว แป๊บเดี๋ยว เบาท่านยัก อืม กินกับแตงอ่อน เข้ากันไหล โอ้เสียงรถอ่ะ โอ้โทษกับไปพี่น้องเอ้ยเสียงรถ ใส่กับมักแตงอ่อนกรอบๆแซ่บๆเลยพี่น้อง อือหือ อือหือ